สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หกโมงเช้าหกโมงครึ่งนะ
สวัสดีครับ
หนาวมากแล้วดูลุงเขาใส่กางเกงสิเนี่ย อืม เห็นแล้วกลุ้มใจสี่องศานะคะ สี่องศา สี่องศาเซลเซียส
เดี๋ยวจะไปวิ่ง
โอ้ หนาวจะตาย แต่งอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ เมื่อคืนดวงจันทร์ส่องเข้าตาตอนตีสี่ มันมีรูอยู่หน่อยนึงนั้น ตรงตรงช่องหน้าต่างอะ ส่องเข้าตาตอนเช้าก็ยังมองเห็นอยู่นะ สวย เราก็กำลังจะไปกินกาแฟเจ้าเก่ากัน
โกปี้โกปี้
อืม เจีย เจียเต้เหรอ
โกปี้ โกปี้โกปี้
เจียเต้แปลว่าอะไร เจีย
กินชา
ชา